สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูอาหารนะคะ ต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะ นี่นะคะขมิ้นเหลืองนะคะขมิ้นเหลืองนะคะ เป็นขมิ้นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นขมิ้นแบบหัวหัวนี่นะคะ เราเอาไปตำนะคะ ไปตำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใบมะขามอ่อนนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ มะเขือเทศนะคะ นี่คือมะขามนะคะ และด้วยปลานิลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อนะคะ ต้มนะคะ มาตั้งนะคะ ค่ะ ให้เขาเดือดนะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวขอเอาลงอีกนิดนึงนะคะ อ่า นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาเอาปลาออกก่อนนะ ค่ะ ปลาที่เราจะเอามาทำนะคะ ค่ะหมดละนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สอันนี้ก่อนค่ะ ก็จะมีนะคะ มีหัวหอมนะคะ เราตำไปนะคะ แล้วก็มีพริก มีตะไคร้นะคะ บุลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาเลยนะจ๊ะ ปิดฝานะคะ เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ให้ความร้อนนะคะ ร้อนระอุนะคะ เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เกลือป่นนะคะ ต้องใส่เกลือป่นด้วยค่ะนี่นะคะ เราใส่เกลือป่นลงไปแล้วนะคะ ก็มีมีเกลือป่นนะคะ เราตอนนี้เราก็จะตำนะคะ เราจะใส่ขมิ้นเหลืองนะคะ เอาไว้ที่หลังนะ เดี๋ยวเราพอน้ำเดือดนะคะ เราจะเอาขมิ้นเหลืองนะคะ ที่เราตำไว้แล้วนี่ คืออันนี้นะคะ แพ้กลิ่นนะคะ สมุนไพรของเรานะคะ กลิ่นแรงมากนะคะ นี่นะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะ เดี๋ยวขอจามอีกทีนะคะ หมูนี้ก็ตัดต่อไม่ค่อยไม่ได้เลยจ้ะ เพราะถ้าเราตัดต่อนะคะ คลิปนะ ออกมาปุ๊บนะคะ ก็เข้าวิดีโอเข้า YouTube ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะขอดูไกลๆนะคะ เพราะว่า สมุนไพรเขาแรงมาก เนี่ยค่ะ เปิดแล้วนะจ๊ะ เราจะใส่ขมิ้นเหลืองนี่ลงไปนะคะ ขมิ้นเหลืองเดี๋ยวเอานี่ตักก่อน ใส่ขมิ้นเหลืองลงไปนะคะ แซ่บๆเลยนะเนี่ย นี่คือขมิ้นเหลืองนะคะใส่ลงไปแล้วน้ำเขาก็จะเหลืองนะคะ เหลืองตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะเขือ น้ำมะขามเปียกไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยชิม ชิมที่หลังนะคะ รสชาติ นี่นะคะ รสชาติร้อนแรง เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาที่หลังนะคะเราจะต้องใส่มะขาม มะขามใบมะขามก่อนนะคะนี่เราใส่ขมิ้นไปแล้วนะคะต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะ เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อปลาเขาแตก ไม่ให้เนื้อปลาแตก ใส่ขมิ้นเหลืองไปแล้ว เราก็ปลาเราเอาไปลวกข้าวออกค่ะ กินข้าวโพดเข้าไปเป็นเรื่องเลยนะคะข้าวโพดคั่วอยากกินนะคะ ระคายคอถ้าใครกิน กินไปแล้วนะคะเราก็จะรู้สึกว่า คอจะระคาย เขาเรียกว่าระคายคอคอระคายนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ลงไป ใส่เนื้อปลาลงไปคือว่าเราหั่นปลาสดนะคะเอาไปลวกแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้นนะคะมันจะได้ไม่เหม็นคาวจริงๆนะคะน้ำคาวของปลาเขาจะออกแล้วคาวก็จะมีกลิ่นหอมนะคะไม่ให้คาวมีกลิ่นหอมพูดผิดนะคะน้ำเขาจะมีกลิ่นหอมเนี่ยจ้ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราใส่ใบนี่ไปเลยนะคะ ขออภัยนะคะกลิ่นขมิ้นแรง สมุนไพรแรงจนจามเลยค่ะ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะ เรียกว่าต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะ ใบมะขามอ่อน ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเราจะชิมดูนะคะว่าเขาเปรี้ยวไหมถ้าไม่เปรี้ยวเราต้องเติมไปอีกนะคะ เติมไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช้อนเล็กๆนะคะ ชิมดู นี่ค่ะเราก็จะตักชิมนะคะ เป็นน้ำก็จะเหลือนะคะ เพราะเราใส่ขมิ้นไป ไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่เปรี้ยวเราก็เติมน้ำมะขามเปียกลงลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อน มะขามเปียกนะคะเอาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ใช้น้ำตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยแบบนี้ไปเลยจ้ะ ใส่ไปให้หมดนะคะ แล้วเราค่อยชิม เพราะเราไม่ใส่เยอะเพราะอะไรมะขามใบมะขามเขาจะเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราใส่เยอะไปแล้วจะเปรี้ยวมาก พอดีแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ นะคะใส่น้ำปลาลงไป แล้วใส่พริกป่นลงไปด้วย ค่ะ นี่เราก็อย่าไปคนแรงๆนะคะเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตก ให้ปลาเข้าที่กันก่อนนะคะ เราก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ เพื่อความแซ่บ เพื่อความแซ่บนะคะ เราเปิดไฟอ่อนนิดนึงเพื่อจะเพื่อที่จะให้เนื้อปลาสุกนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อปลาสุกนะคะ สุกได้ที่นะคะที่เราจะใช้ตัก เดี๋ยวหาช้อนนะคะ นี่ค่ะ อีกสองนาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะเปิด เราก็ใส่ผักชีไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวโรยตอนจบอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวโรยตอนจบอีกครึ่งหนึ่งจ้ะ เวลาน้ำขมิ้นเขาจะออกเลยนะคะที่เราทำ ขมิ้นในหัวแบบนี้แหละค่ะ ต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะนี่แบบเนี้ย รสแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยค่ะ แซ่บมากนะเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องบอกแล้วว่าอร่อยไม่อร่อยอร่อยค่ะ แล้วเราปิดแก๊สเลยนะคะ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมไว้นะคะ ถ้าเราจะหาถ้วยนะคะใช้สำหรับ ตักต้มยำนะคะ ค่ะตักต้มยำนะคะต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะรสเผ็ดร้อนนะคะ เราจะตักช่วงหัวก่อนนะ ช่วงหัว นี่นะคะ เห็นไหมคะเนื้อก็จะเหลืองนะคะขมิ้นนะคะเหลืองขมิ้นนะคะเป็นสมุนไพรนะคะฉุนเลยนะคะใครเป็นหวัดเนี่ยหายแน่ ใครเป็นหวัดเนี่ยโอ้โหหายเลยจ้าไม่ต้องห่วง เนื้ออีกชิ้นหนึ่งนะคะ เอาช้อนหางแล้วกันเนาะ ใส่ตะไคร้นะคะใบมะขามอ่อนขมิ้นเหลืองใบมะขามอ่อน ไม่ต้องกลัวว่าไม่แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บเผ็ดร้อนเลยจ้านะคะเรา ใบมะขามเราจะไม่ค่อยซอยนะคะเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เอามาเติมแบบนี้ปุ๊บนะคะแล้วเราเติมน้ำนี่ไปนะคะน่ะเขาก็จะสุกนะคะ เติมน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้สมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ สมุนไพรล้วนมากๆเลยจ้า แซ่บเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนนะคะ มันจะใหญ่ไปเนาะ เอาเสร็จแล้วนะ เราก็เอานี่ขึ้นโชว์แล้วกันเนาะ อืมค่ะเห็นไหมคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเคลียร์ที่นะคะ ใส่ผักที่เหลือลงไปจ้ะ เนี่ยที่เหลือลงไปเลย ค่ะ หม้อหม้อใหญ่ๆทั้งหม้อเลยนะคะ ค่ะหม้อใหญ่หม้อใหญ่เลยจ้ะ นี่นะคะ แซ่บเผ็ดร้อนจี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 เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ต้มยำนะคะ ต้มยำ ปลานิลขมิ้นเหลืองนะคะใบมะขามอ่อนค่ะเอาอีกแล้วจ้า รสแซ่บๆนะคะ รสแซ่บเผ็ดร้อนเลยจ้านะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยต้มยำนะคะต้มยำขมิ้นเหลืองนะคะต้มยำขมิ้นเหลืองปลานิลค่ะรสแซ่บเผ็ดร้อนไปเลยจ้านะคะไปแล้วนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ